สวัสดีเพื่อนๆนะครับทริปชิบหายฉายที่นี่เจอกันอีกแล้ว วันนี้เราจะไปภูทับเบิกกันนะครับ อ่าตอนนี้เวลา แปดโมงครึ่งนะครับแปดโมงครึ่ง นะ ก็เตรียมจะออกกันแล้วนะครับ รถเราก็เตรียมพร้อมแล้ว นะครับ นี้จอดอยู่ที่ปั๊ม บางนาตราดกมสามสี่เนาะเดี๋ยวจะวิ่งออกเส้น ลาดกระบังนะครับ ไปออกหนองจอกแล้วก็ขึ้นไปทางสระบุรีเลย ตอนนี้เราก็พักอยู่ในอเมซอน นะครับ ยังไม่ทันไปไหนเลยเข้าอเมซอนละ จุดเริ่มต้นของเรานะครับก็เดี๋ยวเราจับ เวลานะว่าจะถึงกี่โมง ตอนนี้เวลา แปดโมงสี่สิบเอ็ด นะครับ ไปดีกว่า ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ เราก็เดินทางนะครับด้วยเส้น เส้นทางรองนะไม่ใช่เส้นทางหลักนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ทางคู่ขนานมอเตอร์เวย์นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาโผล่ที่ ปทุมธานีนะครับเส้นนี้ก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าเส้นอะไรนะนะครับแต่ว่าเป็นเส้นทางรองนะครับ ที่จะสามารถนะครับทะลุไปหนองแคนะครับสระบุรีได้เลยนะครับก็คือ จะไม่ได้วิ่งเส้นทางหลักนะครับแต่ว่าก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ เนื่องจากมีรถบรรทุกวิ่งเยอะนะครับและถนนเป็นเลนสวนนะนะครับ ตอนนี้เราก็ ถึงหนองแคแล้วครับ กำลังลงอุโมงค์นะครับเพื่อไปกลับรถนะ นะครับแล้วก็จะเข้าสู่ถนนเส้นหลักนะครับก็คือถนน สายเอเชียนะครับเพื่อวิ่งเข้าสู่จังหวัด สระบุรีอีกทีนะครับ นะครับหลังจากเราเลี้ยวมาแล้วนะครับ ถนนที่เราขับอยู่เนี่ยก็คือถนนหมายเลขหนึ่งนะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับเราก็จะวิ่งถนนเส้นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ และก็จะไปเลี้ยวอีกทีนะครับเข้าสู่ถนนหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับก็คือถนนสระบุรีหล่มสักนะครับวิ่งจนกว่าจะถึง ถนน ที่จะเลี้ยวไปทางเพชรบูรณ์นะครับเดี๋ยวเราข้ามไปอยู่ จังหวัดลพบุรีเลยดีกว่า นะครับ ถ้าเพื่อนๆดูถึงตรงนี้แล้วนะครับแสดงว่าผมเนี่ย ขับถึง ปลายทางของจังหวัดสระบุรีแล้ว กำลังจะข้ามไปจังหวัดลพบุรีนะครับก็คือ ซอกเขาตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะเป็นเนินสูงๆเนาะ แล้วก็จะมี ภูเขานะครับ ขนาบข้างทั้งสอง ฝั่งเลยนะครับ เหมือนเรากำลัง วิ่งผ่า วิ่งผ่าภูเขานะนะครับ อ่าดูจากคลิปนะนะครับ จะเห็นว่า สองฝั่งซ้ายขวาเนี่ยเป็นภูเขาทั้งหมดเลยนะครับ และเราก็จะวิ่งลอดภูเขาไปนะนะครับ ซึ่ง ก็มีความชันระดับหนึ่งเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมจะให้เพื่อนๆนะครับ ได้ดูบรรยากาศการขับรถไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงทางขึ้นนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีว่าทางขึ้นจะเป็นยังไงนะครับ เดินเพื่อน ตอนนี้เราอยู่ ทางขึ้นภูทับเบิกแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าทางขึ้น เป็นยังไงบ้าง เห็นว่าทำทางอยู่ นะฮะ แต่ว่าขึ้นไม่น่ายากหรอก ฝนไม่ตกนะครับ ทางแห้ง โอเค let's go ยังไม่ถึงจุดสวยเลย
ก่อสร้าง ไม่ไหวลูกพี่ขอไปก่อนนะ ฮะ โอ้ สร้างยาวนี่หว่า ดึงดึง เออเดี๋ยวนี้ก็ทำนาแล้วเหรอวะ ดูดิ ไม่อยู่แล้วตากล้องไอ้สัตว์ อะไรวะ ตากล้องไปไหนหมด ว้าว <laughs> ว้าวตากล้องว้าวไปไหน วู้ วู้ โอ้ตากล้องวู้ ไอ้เหี้ยมาฟรีอยู่เนี่ย มีตั้งหลายป้ายทำไมไม่มีคนถ่ายเลยวะ มาเย็นไปเหรอเนี่ย ไอสัตว์ไม่มีตากล้องแล้วอ่ะ หรือพวกนี้มันมาแค่เสาร์อาทิตย์วะ โอ้โหทำแล้วสวยเชีย ดูดิ เฮ้ยวัวชนเว้ย ไอ้แม่งโคตรแบบว่า ไม่มีธรรมชาติเลย แปนแปน โอ้โหของกินเพียบมึงเอ้ย สองจุดแปดโล มุมเนี่ยสวย ฮะ มันต้องรหัสด้วยเหรอ ศูนย์หนึ่งเจ็ดห้าห้าเก้า โน่นโน่นทางโน้น อ่าเย็นจังเลย ตอนนี้ขอวิวไหนก็ได้ พี่ก็ขึ้นเร็วๆหน่อยดิ ไอสัตว์ตากล้องไปไหนหมดวะ ตากล้องมันไม่อยู่สักคน ฮะ ตากล้องตากล้อง เนี่ยมีแต่ป้าย แกลงซ้าย วู้ฮู้ ยังไงยังไงยังไงอยู่นั่นก้อนนั้น มันทางไหนวะ นี่ไง กูเห็นนะแต่ละคนแต่ละคันมาต้องเทคขึ้นเทคขึ้นอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยเต็มหมดแล้วมั้งเนี่ย ลงก่อนไหม ฮะ ตรงไหน ไหนเอาไปดูดิ บ้าได้เหรอ เจ้าของร้านอยู่ไหนล่ะ <laughs> กดผิดอีก ความร้อนขึ้น อืม ก็ได้นะจองเด แก ตรงนั้นใช่ไหม อ่ะเข้าไป ไปติดต่อที่พักกันแป๊บนึง
ดีครับ หลังจากกางเต็นท์เสร็จแล้ว โน่นเห็นรถเราไหม อยู่สักไกลเชียว นี่เราเพิ่งกางเสร็จนะ ครับ จัดอะไรเสร็จปุ๊บเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันละ นี่คือ ล็อบบี้นะครับ ส่วนนี้คือวิว วิวเมืองวิวเมือง อันนี้คือกู๊ดวิวฮอตวิวนะครับ ผาหัวสิงนะ นะครับ มองไม่ค่อยเห็นอะไร กูถ่ายทำไมเนี่ย เห็นเพื่อน เวลา แปดโมงสี่สิบหก หมอก ยังเป็นแบบนี้ ไม่เห็นวิวอะไรเลยอะ ลองสิบโมงดีไหมเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มทยอยเก็บของแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปนอน ที่บ้านนาสะอุ้งต่อนะครับ ชื่อว่าไล่วิวสวยนะ โอเค เดี๋ยวเก็บของต่อ เดี๋ยวไปกันละ สิบโมงออก